สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์อีกแล้วค่ะ วันนี้นุ้ยจะพามาดูตัว Everest ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาท คันสีน้ำตาล คันนี้เลยค่ะ คันนี้หล่อมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ค่ะ เป็นแบบ Raptor ค่ะ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ สีดำล้วนค่ะ เป็นตะข่ายขนาดใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้มีระบบขับขี่ขั้นสูง Stop and Go ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้า เปิดปิดอัตโนมัติแล้วค่ะ โคมไฟหน้าขนาดใหญ่เลย มี signature เป็นแคมซีค่ะ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างเลยค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็เลี้ยวตามเราตามพวงมาลัยได้ค่ะ แล้วมาดูช่วงล่างด้านล่างกันบ้างค่ะ ช่วงล่างด้านล่างของเราเปลี่ยนแม็กลายใหม่ค่ะ ตัวนี้หล่อมากๆเลยค่ะ เป็นยางซีรีส์ยาง สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ เป็นล้อแม็กของแลนโซ่ค่ะ หล่อมากเลยค่ะ เป็นยางของโตโยค่ะ ปีกนกค่ะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับช่วงล่างเป็นโช้ค monotube แล้วค่ะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็น bi-turbo แล้วค่ะ เครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเร็วแรงนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันด้วยค่ะ เป็นไฟส่องสว่างใต้กระจกค่ะ หล่อมากเลยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับบันไดข้างขนาดใหญ่เลยค่ะเหยียบไม่มีพลาดแน่นอนค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ เรามาดูภายในตัวรถกันบ้างค่ะ ตัวนี้หน้าจอ สิบ นิ้วค่ะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ บอกฟังก์ชันต่างๆค่ะ เรามาดูตัว moonroof กันบ้างค่ะ นี้เป็นผ้าค่ะ ตัวนี้จะทำให้ด้านหลังหลังคาจะไม่ร้อนค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเป็นสอง step ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นแบบกระจกค่ะ เปิด open กระจกได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เปิดได้เลยนะคะ ลูกค้าเห็นมือนุ้ยไหมคะ บ๊ายบาย เปิดได้เลยค่ะ open ไปเลย <laughs> เปิด open ออกไปเลยค่ะตัวนี้ ไฮโซมากๆเลยค่ะเหมาะกับทุกการใช้งานเลยค่ะ พบโฆษณาสุดพิเศษกับนุ้ยพระนครกับยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศค่ะไม่ว่าลูกค้าจะแต่งแบบไหนกระจังหน้าแบบไหนล้อขนาดไหนสามารถทำให้ได้หมดเลยค่ะเพราะนี่คือนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ